โหยวเจียนเซีย สาวจีนจากเมืองฉางโจวมณฑลเจียงซูประเทศจีนครองแชมป์เป็นบุคคลมีขนตายาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวตั้งแต่โคนจรดปลายกว่า แปด นิ้วด้าน กินเนสเวิลด์เรคคอร์ด ให้การรับรองเรียบร้อย จริงๆแล้วนางโหยวได้การรับรองจากกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดว่าเป็นบุคคลที่มีขนตายาวที่สุดในโลกมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยความยาวตอนนั้น สี่จุดแปด นิ้ว แต่ต่อมาขนตาของเธอก็ยาวเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆจนในปีนี้เธอก็ได้ทำลายสถิติตัวเองลงด้วยความยาวกว่า แปด นิ้ว นางโหยวบอกว่ารู้ตัวว่าขนตาตัวเองยาวขึ้นจึงไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุแต่แพทย์ก็ไม่สามารถให้คำตอบแก่เธอได้ เธอจึงคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของพันธุกรรม แต่คนในครอบครัวของเธอไม่มีใครมีลักษณะขนตายาวเช่นนี้เลย ดังนั้นสาเหตุที่ขนตาเธอยาวขึ้น จนทำให้เธอกลายเป็นบุคคลขนตายาวที่สุดในโลกจึงยังเป็นปริศนา นางโหยวจึงมองว่าบางทีอาจเป็นลิขิตจากสวรรค์มากกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์เธอเคยไปบำบัดอาการผิดปกตินี้ด้วยธรรมชาติบำบัดที่ภูเขาแห่งหนึ่ง นานกว่า สี่ร้อยแปดสิบ วันแต่มันก็ไม่หายขนตาของเธอก็ยังคงยาวขึ้นเรื่อยๆแต่นางโหยวบอกว่าขนตายาวขนาดนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันของเธอเลย ตรงกันข้ามมันกลับนำมาซึ่งความสุขมากมาย อย่างแรกคือประหยัดเวลาในการแต่งหน้าเธอแทบไม่ต้องใช้อายไลเนอร์หรืออายแชโดว์เลย นอกจากนี้นางโหยวยังคิดว่าความยาวของขนตากับความแข็งแรงเชื่อมโยงกัน เพราะเธอเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่อ่อนแอ แต่เมื่อเธอโตขึ้นขนตายาวขึ้นร่างกายของเธอก็แข็งแรงขึ้นแถมหลายคนยังบอกว่าขนตาทำให้เธอดูอ่อนเยาว์อีกด้วย